สวัสดีค่ะ คุณพร้อมหรือยังที่จะมาร่วมสำรวจโลกที่น่าทึ่งของจิตวิทยาไปกับเราที่นี่ Mind Matter คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราคิดรู้สึกและทำอย่างนี้ วันนี้เราจะเข้าสู่โลกที่น่าทึ่งของจิตวิทยา เพื่อค้นหาคำตอบนี้กัน เตรียมที่นั่งสบายๆ เรากำลังจะพาคุณไปสู่การเดินทางที่สนุก และเข้าใจง่ายในจิตใจของมนุษย์ เราจะพบกับนักจิตวิทยาที่น่าทึ่งเช่น ซิกมันด์ ฟรอยด์ คาร์ล โรเจอร์ และ B.F. สกินเนอร์ ร่วมสำรวจการทดลองน่าสนใจ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้น เราจะมาเจาะลึกถึงความลึกลับของสมอง สื่อกลางในสมองที่เรียกว่า Neurotransmitter เส้นทางที่เชื่อมโยงความคิดของเรา และเทคนิคต่างๆ ที่จิตใจของเราใช้เพื่อหลอกล่อเรา เช่นการสร้างภาพลวงตา แต่นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีเท่านั้น มันเกี่ยวข้องกับเคล็ดลับและเทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการปรับปรุงความสัมพันธ์ การจัดการความเครียด และการรู้จักตัวเองมากขึ้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา หรือเพียงแค่คนที่อยากรู้เรื่องจิตใจของเรานั้นทำงานได้ยังไง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วมาเริ่มการเดินทางนี้ด้วยกัน ร่วมแสดงความคิดเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือแนะนำในเรื่องที่คุณอยากรู้ มาทำให้จิตวิทยาเป็นเรื่องง่ายและน่าสนใจสำหรับทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม Mind Matter อย่าลืม Subscribe Like Share และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ มาร่วมกันค้นหาความมหัศจรรย์ของจิตใจคุณ